เผยข้อมูลตลาดภูมิภาค เจาะลึกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เบิกทางโอกาสใหม่ให้ธุรกิจด้วย TikTok ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชากรไทยมากกว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ต และดิจิทัลแพลตฟอร์ม ได้กลายเป็นหนึ่งในบทบาทสำคัญในการกระตุ้นการตัดสินใจของผู้บริโภค จากข้อมูลของกสทช.ระบุว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยได้รับอิทธิพลจากสื่อออนไลน์ คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะใช้สำหรับการค้นหาข้อมูล อัปเดตข่าวสาร และเหตุการณ์ปัจจุบัน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดูวิดีโอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะใช้สำหรับค้นหาข้อมูล อัปเดตข่าวสาร และเหตุการณ์ปัจจุบัน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดูวิดีโอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ และที่น่าสนใจก็คือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อค้นคว้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และแบรนด์ นอกจากนี้การล็อกดาวน์ประเทศไทยในช่วงปีที่ผ่านมาทำให้ออนไลน์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนไปโดยปริยาย เพราะนอกจากนักเรียนนักศึกษาจะเรียนออนไลน์กันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว คนทำงานส่วนใหญ่ยังสามารถ work from home ได้อีกด้วย สิ่งที่ตามมาก็คือพฤติกรรมการย้ายถิ่นฐานและการกลับมาใช้ชีวิตในถิ่นกำเนิด เมื่อผู้คนสามารถเรียนหรือทำงานออนไลน์ได้ ชีวิตในเมืองหลวงอาจจะไม่ใช่เรื่องจำเป็นอีกต่อไป เห็นได้จากสถิติของประชากรนอกภาคกลางที่มีความหนาแน่นเพิ่มขึ้น โดยขณะนี้คนไทยมากกว่า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาศัยอยู่ในภูมิภาคต่างๆ ซึ่งนับเป็นผู้บริโภคกลุ่มใหญ่ที่แบรนด์สามารถขยายโอกาสในการเข้าถึงได้ ผู้คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เช่นกัน จากการสำรวจของ TikTok เราพบว่าผู้บริโภคในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีส่วนร่วมกับสื่อออนไลน์อย่างน้อยหนึ่งสื่อต่อวัน และ TikTok อยู่ในสามอันดับแรกของแพลตฟอร์มที่พวกเขาส่วนใหญ่ใช้เวลาในแต่ละวัน ที่น่าสนใจก็คือผู้ใช้ TikTok ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและในกรุงเทพต่างมีทัศนคติและความคล้ายคลึงกันในแง่พฤติกรรมที่สามารถเข้าใจและเข้าถึงโลกดิจิทัลได้อย่างลึกซึ้ง พวกเขามักจะใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันหรือท่องโลกออนไลน์เพื่ออำนวยความสะดวกให้ตัวเองมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ผู้ใช้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆและถือเป็นกลุ่ม Early Adopter ที่ชอบเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆซึ่งมีความคล้ายคลึงกับผู้ใช้ในกรุงเทพ ตามผลสำรวจของกสทช.ยังพบว่าข้อมูล Insight ของพฤติกรรมผู้บริโภคในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พวกเขาอยู่ในอันดับหนึ่งที่โลกออนไลน์มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจและซื้อของผ่านสื่อออนไลน์เป็นหลัก โดยที่แม้แต่กรุงเทพยังตามมาเป็นอันดับที่สาม ซึ่งนั่นหมายความว่าโฆษณาออนไลน์ถือเป็นหนึ่งในพื้นที่หลักที่แบรนด์สามารถสื่อสารและโน้มน้าวให้ผู้บริโภคกลุ่มนี้มีการตอบสนองกับแบรนด์ได้อย่างแน่นอน และจากบริบทนี้เท่ากับว่าผู้บริโภคที่มีภูมิลำเนาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้กลายเป็นประตูสู่โอกาสใหม่ๆที่แบรนด์ควรจะพิจารณาเพื่อเข้าถึงต่อไป เพราะพฤติกรรมของผู้บริโภคภาคตะวันออกเฉียงเหนือและกรุงเทพนั้นมีความใกล้เคียงกันอย่างยิ่ง ช้อปปิ้งออนไลน์กลายเป็น New Normal ของคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การช้อปปิ้งออนไลน์ได้กลายเป็นพฤติกรรมปกติทั่วไปของผู้บริโภคในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากการสำรวจพบว่าผู้ใช้ TikTok ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เก้า ในทุกๆ สิบ คน ซื้อสินค้าออนไลน์ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา และ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ TikTok ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซื้อของออนไลน์อย่างน้อยทุกๆ สองถึงสาม สัปดาห์ ประโยชน์ที่มาจากการช้อปปิ้งออนไลน์นั้น ผู้ใช้ TikTok ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเปิดใจมากขึ้น และเต็มใจที่จะซื้อสินค้าออนไลน์ โดยไม่ต้องลองสินค้าก่อน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ TikTok ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยอมรับว่ามั่นใจจากการซื้อสินค้าออนไลน์ โดยไม่จำเป็นต้องลองก่อน นอกจากนี้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ TikTok ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซื้อผลิตภัณฑ์จากการดูไลฟ์ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา และตัวเลขนี้มีแนวโน้มมากกว่าผู้ใช้ TikTok ในกรุงเทพ หนึ่งจุดสอง เท่า แสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่แถวหน้าของการช้อปปิ้งออนไลน์ที่สำรวจช่องทางความบันเทิงอื่นๆ เมื่อช้อปปิ้งออนไลน์โดยหมวดหมู่ยอดนิยมของผู้ใช้ TikTok ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ ความงามและการดูแลส่วนบุคคล เช่น ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว เครื่องสำอาง อุปกรณ์อาบน้ำ แฟชั่นและเครื่องประดับ เช่น เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า เครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น โทรศัพท์มือถือ สายชาร์จ โทรทัศน์ อาหารและเครื่องดื่ม เช่น อาหารสด อาหารและเครื่องดื่มบรรจุกล่อง ของใช้ในครัวเรือน เช่น ผงซักฟอก การจัดเก็บ และการจัดระเบียบเฟอร์นิเจอร์ ผลิตภัณฑ์ดิจิทัล เช่น การซื้อแอป เครดิตเกม บัตรกำนัลดิจิทัล และเมื่อถามถึงการซื้อออนไลน์ครั้งล่าสุดในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา ผู้ใช้ TikTok ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกหมวด ใช้จ่ายเฉลี่ย สองพันแปดร้อย บาทต่อคน ซึ่งมากกว่าผู้ใช้ TikTok ในกรุงเทพถึง หนึ่งจุดสาม เท่า ซึ่ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ TikTok ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีแนวโน้มที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ต่อเนื่อง จากเป็นช่องทางที่พวกเขาชอบ ดังนั้น แบรนด์ที่มองเป็นเป้าหมายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ควรจะมีหน้าร้านออนไลน์ที่มีความหลากหลาย และสะดวกสบาย หก ใน สิบ ของผู้ใช้ TikTok ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขายังได้วางแผนที่จะซื้อจากแบรนด์เดียวกัน หรือลองผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์ปัจจุบันของพวกเขาต่อไป ปัจจุบันผู้บริโภคชาวตะวันออกเฉียงเหนือมีความกระตือรือร้น และต้องการมีส่วนร่วมกับแพลตฟอร์มดิจิทัลมากขึ้น โดย TikTok เป็นหนึ่งในสามแพลตฟอร์มชั้นนำที่พวกเขาใช้ ซึ่งมากกว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคชาวตะวันออกเฉียงเหนือใช้ TikTok ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา นอกจากนี้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคภาคตะวันออกเฉียงเหนือยอมรับว่า พวกเขาได้รับอิทธิพลจากโฆษณาที่พวกเขาเห็นบนแพลตฟอร์มดิจิทัล จึงเป็นโอกาสอันดีที่แบรนด์ต่างๆ จะใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อโน้มน้าวผู้บริโภคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอดคล้องกับคอนเทนต์บันเทิงที่พวกเขาต้องการมากที่สุดที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ โดย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้เห็นด้วยว่าโฆษณาออนไลน์ที่น่าดึงดูดที่สุด คือโฆษณาที่สร้างความบันเทิง และเมื่อเทียบกับโฆษณาแพลตฟอร์มดิจิทัลอื่นๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โฆษณา TikTok ดีกว่า เพราะผู้บริโภคภาคตะวันออกเฉียงเหนือมองว่าโฆษณาบน TikTok ให้ความบันเทิงและสร้างสรรค์มากกว่า และความพิเศษที่สร้างความแตกต่างที่พบจากการสำรวจคือ ผู้ใช้ TikTok ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครึ่งหนึ่งยอมรับว่าติดตามบัญชีตามภูมิภาค เนื่องจากพวกเขาพบว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่จากบัญชีเหล่านั้น นอกจากจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์แล้ว ยังเกี่ยวข้องกับความสนใจ ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ มีความเป็นเนื้อแท้ที่จะเข้าถึงตัวตนของพวกเขาอย่างจริงจัง TikTok สร้างโอกาสให้ธุรกิจในภูมิภาค สำหรับแบรนด์ที่ต้องการเข้าถึงผู้บริโภคในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบน TikTok นอกจากโซลูชันที่หลากหลายสำหรับแบรนด์ที่จะช่วยสร้างการค้นพบการมีส่วนร่วม ตลอดจนการตอบรับจากผู้บริโภคแล้ว แบรนด์เองยังสามารถเชื่อมโยงกับบรรดาครีเอเตอร์ในพื้นที่ที่จะช่วยสร้างคอนเทนต์ให้เข้ากับบริบทและชนะใจคนในท้องถิ่นได้ ที่ TikTok Creator Marketplace ที่มีความหลากหลายในทุกอุตสาหกรรม ทุกธุรกิจ การพลิกจากวงการเพื่อเข้าถึงตลาดภูมิภาคด้วยข้อมูล insight เหล่านี้จะเพิ่มโอกาสทำธุรกิจเป็นส่วนสำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลต่อไป ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ติ๊กต็อก ดอท คอม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ